แกะกล่องนางพญาผึ้งสั่งซื้อมาเพื่อทำการขยายรังผึ้งนะ แล้วก็ตัวหนึ่งตก 50 ปอนด์ตกเป็นเงินไทย 2,150 บาท คือแพงมหาโหด แล้วก็มีการระบายสีมาเนาะ สีออกเขียวน้ำเงินก็คือชัดเจน แล้วก็มีผึ้งงานคอยดูแลนางพญาผึ้ง แล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็นน้ำตาลฟอนดอนให้ผึ้งเนาะได้กินระหว่างเดินทางนั่นเองนะแล้วก็หลังจากแกะกล่องแล้วเราก็คือจะเอาเขาไปห้อยไว้เนาะ แล้วก็ในแต่ละรังก็คือจะมีนางพญาผึ้งได้แค่ตัวเดียวแค่นั้น แล้วก็ ผึ้งงานเนาะเขาก็คือสามารถได้กลิ่นฟีโรโมนของนางพญาผึ้ง เพราะว่าในแต่ละรังนางพญาผึ้งจะสั่งการให้ผึ้งงานเขาทำงาน แล้วก็ให้รังผึ้งได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ประมาณ 3 วันเราก็คือจะแกะที่ด้านล่างออกให้ผึ้งงานเนาะได้กัดกินน้ำตาลฟอนดอน แล้วก็ให้นางพญาผึ้งออกมานั่นเอง แล้วก็อันนี้เนาะก็คือเราจะเลือกเฟรมที่โอเคหน่อย แล้วก็จะไม่ให้มีนางพญาผึ้งไปที่รังผึ้งใหม่เนาะ เพราะว่าในแต่ละรังจะมีนางพญาผึ้งคอยสั่งการได้แค่ตัวเดียวไม่งั้น ผึ้งงานจะเกิดความสับสนนั่นเอง